ไปเบิงอีกหนึ่งความสำเร็จหนึ่งครับที่ทางจังหวัดมุกดาหารได้ไปจัดกิจกรรมแต่บอกว่าเป็นงานแฟร์ ไปเอาสินค้าดีๆในพื้นที่สินค้า GI ของจังหวัดนี่แหละนะครับ
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของผ้ามักโคลนหนองสูงบ่ได้ขายในพื้นที่เท่านั้น
อา
ไม่ใช่อีสานบ้านเฮาแต่เอาไปจำหน่ายเอาไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนำนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับก่อนหน้านี้ และตอนนี้ผลสำเร็จนั่นก็คือว่าได้เสียงตอบรับนะครับจากชาวเชียงใหม่และก็นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยกิจกรรมนี้อย่างที่บอกไปครับจัดอยู่ที่ลานกิจกรรมชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตจังหวัดเชียงใหม่ครับนายวรญาณบุญราชครับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยหน่วยงานจากจังหวัดมุกดาหารและก็มีผู้ประกอบการจากจังหวัดมุกดาหารได้เปิดโตผ้ามักโคนหนองสูงของดีมุกดาหารอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่แหละนะครับโดยมีกงสุลกิตติมศักดิ์ฝรั่งเศสประจำจังหวัดเชียงใหม่ส่วนราชการภาคธุรกิจเอกชนสมาคมสตรีนครเชียงใหม่ได้ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดเทื่อนี้โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารครับเพิ่นบอกว่าเป็นนับเป็นความภาคภูมิใจที่จังหวัดมุกดาหารครับได้นำสินค้า GI นั่นก็คือผ้ามักโคนหนองสูงและสินค้าเด่นของจังหวัดมุกดาหารมาสู่สายตาชาวเชียงใหม่ซึ่งก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายครับพร้อมมีการเปิดตลาดที่ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจากชาวเชียงใหม่และก็นักท่องเที่ยวรวมไปถึงยังหวังว่าจะเป็นการเชื่อมโยงกับผู้ประกอบการในพื้นที่เพื่อส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าต่อไปนำนะครับในพิธีเปิดงานครับยังมีการแสดงนะครับศิลปะวัฒนธรรมชุดเนรมิตแก้วมุกดาและมีแฟชั่นโชว์นะครับแสดงแบบเครื่องแต่งกายที่ผลิตจากผลิตภัณฑ์ผ้ามักโคนหนองสูงและผ้าพื้นเมืองของจังหวัดมุกดาหารกันนำโดยนักนะครับออกแบบนะครับดีไซเนอร์นะครับที่เรียกว่าออกแบบแบบอย่างสวยงามซึ่งแต่ละรูปแบบแต่ละชุดสามารถที่จะไปใส่ในชีวิตประจำวันกันได้
ครับ
นะครับสำหรับผ้ามักโคนหนองสูงครับเพิ่นมีลักษณะพิเศษที่โดดเด่นนั่นก็คือผ้าเนื้อนุ่มมันวาวสีบ่ตกมีกลิ่นหอมละมุนจากเนื้อดิน
อืม ครับ
เกิดจากภูมิปัญญาของชาวผู้ไทยเมืองหนองสูงครับที่ได้การนำเส้นใยผ้าที่ผ่านการย้อมสีธรรมชาติเอาไปหมักโคนก่อนที่จะนำไปทอเฮ็ดให้เกิดโทนผ้าที่มีสีนุ่มนวลสดใสให้สัมผัสที่นิ่มนวลและยั่งที่ซับเหงื่อเป็นอย่างดีอีกน้ำครับนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งในการที่จะถ่ายทอดสร้างผลิตภัณฑ์นะครับสินค้า
ครับ
GI ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนั่นเอง